โอเคนะครับ คราวนี้เรามาดูข้อที่ 3.2 ด้วยกันนะครับ ข้อที่ 3.2 เขาบอกว่าให้หาความถี่ใช่ไหมครับ ความถี่นะความถี่เราสามารถที่จะหาได้จากอะไร จากสูตรความถี่ก็คือจำนวนรอบนะครับ ส่วนด้วยเวลาหรือว่าส่วนด้วยวินาทีนะครับ รอบต่อวินาทีหรือรอบต่อเวลานะครับ คราวนี้จำนวนรอบเราหาได้จากอะไร ประโยคนี้ครับจำนวน 10 ลูกคลื่นเนี่ยนะครับ 10 ลูกคลื่นก็คือหมายความว่า 10 รอบนั่นเอง หรือว่า 10 ลูกคลื่นก็คือ 10 รอบนะ1ลูกคลื่นก็คือ 1 รอบ 10 ลูกคลื่นก็คือ 10 รอบนะโจทย์บอกมาแล้ว 10 รอบนะครับ ส่วนด้วยเวลาที่มันเคลื่อนที่ไปก็คือ 10 วินาที เอ้ยโทษที 20 วินาที ก็จะเป็น 10 ส่วนด้วย 20 ก็จะเป็น 0.5 เฮิรตซ์นะครับ ดังนั้นความถี่เท่ากับ 0.5 เฮิรตซ์โอเคนะครับ ต่อมาข้อที่ 3.3 ถามว่าความยาวคลื่นเท่ากับเท่าไหร่นะครับ ความยาวคลื่นเรามีสูตรพื้นฐานใช่ไหมครับ v เท่ากับ f lambda นะครับ v เท่ากับ f lambda f เรารู้ยัง f เรารู้จากข้อ 3.2 คือ 0.5 เฮิรตซ์นะแล้วก็ v เรารู้ไหม v เรารู้จากข้อ 3.1 คือ 0.02 เมตรต่อวินาที เพราะฉะนั้นเราก็แทนค่าเข้าไปจะเหลือตัวแปรแลมดาเห็นไหมครับ เพราะฉะนั้นย้าย 0.5 มาหารกับ 0.02 เราจะได้แลมดาอยู่ที่ 0.04 เมตรนะครับ 0.04 เมตร ดังนั้นความยาวคลื่นเท่ากับ 0.04 เมตร อันนี้ก็คือเป็นคำตอบนะครับ